เน่นางกระเทยเฒ่า ได้ยินแล้วไม่ใช่เหรอว่าผัวฉันน่ะก็สั่งให้ไปทำข้าวต้มปลาให้ฉันกินไปสิรีบไปทำตามที่ผัวฉันบอกมานั่งเสนอหน้าอีกทำไมไป
โอ๊ย นี่หล่อนเป็นใครอ่ะอีผีบ้าเนี่ยต้องไปตีขุมไหนกันเลยยะ คือได้กล้าออกคำสั่งกับอีอ๋อย คนอย่างอีอ๋อยนะฟังคำสั่งของอีท่านคนเดียวเท่านั้น จำใส่หัวบ้าของหล่อนไว้ด้วยอีผี ก็ต้มปลาของหล่อนอย่าหวังเลยว่าจะได้สวาปามอ่ะไข่ดาวหมูแฮมไหมกัน จะได้ยัดใส่เข้าปากเขาไปเสร็จ ฉันว่าพวกหล่อน ต้องเป็นพวกผีไม่มีญาติแน่เลย ถึงไปอยากแสบของสูงของดีอ่ะ ยัดใส่เข้าปากตามคำสั่งของอีเดียวนี้ แล้วถ้าไม่ยัดเอง อีอ๋อยจะช่วยสมนาคุณจะให้เอาไหม
หนังตัวดี กินเข้าไปซะ จะกินหรือไม่กิน ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องกินอะไรเลย
ไม่กินเพราะฉันจะกินข้าวต้มปลาที่ผัวฉันสั่งเท่านั้นและต้องกินเดี๋ยวนี้
ตายแล้ว เป็นใครอ่ะ ถึงมากล้าทำใหญ่ทำโตในบ้านฉัน ฉันนึกแล้วเชียวว่าอีนางคุณประเทียบเนี่ยมันจะต้องมาย้อมแมวขายฉัน ใครสะทุน
ตายตายคุณหญิงขาโดนด่าที่ไม่ยากกว่าหัวเราะอีกหน้าด้านดาคนคนอะไรไม่เคยพบไม่เคยเห็น
เออนั่นก็เห็นซะสินี่แหละอีพริ้งตัวจริงเสียงจริงล่ะเป็นอื่นไปไม่ได้หรอก <laughs> เป็นไงคะคุณหญิงขามันสายไปซะแล้วใช่ไหมคะเพราะยังไงยังไงอีพริ้งก็ได้กลายเป็นเมียของคุณหมอพินิจยังถูกต้องตามกฎหมายและประเพณีเป็นที่เรียบร้อยไปซะแล้ว <laughs> และอีพริ้งไพร่สถุนคนนี้แหละค่ะที่จะสอนให้คุณหญิงได้รู้ว่าคนเรานะเราถ้ากล้าด่าใครว่าไพร่และสถุนอย่างเต็มปากเต็มคำแล้วก็ ใจของมันเนี่ยจะต้องเข้าใจคำว่าไพร่และสถุนดีจนถึงแก่นมันถึงกล้าด่าคนอื่นโดยไม่กระดากปากกระดากใจอย่างเงี้ย จริงไหมคะคุณหญิงไพร่แล้วก็สถุนเจ้าขา